ก็ถามว่าทำไมไม่จัดตารางสอนนะคะเพราะว่าจัดไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะเนาะ เมื่อวานนี้นะคะก็คือ ผมก็คือแบบเปียกก็อย่างต่อไปค่ะก็คือต้องทาครีมก่อนค่ะครีมก็ใช้เป็น3ตัวนี้นะ
อย่าลืมติดตามช่อง Earn Baby ด้วยนะ
Hi ทุกคนตอนนี้อยู่ช่อง Earn Baby วันนี้ก็คือ ก็จะมาทำ morning เอ้ย night routine นะคะ เนื่องจากมีคนขอมาให้ทำ กิจวัตรประจำวันนะคะ แต่ว่า ก็คือยังไม่มีเวลานะคะ เราให้ หยุดเสาร์อาทิตย์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้นะ เนาะก็คือตอนนี้นะคะ ก็คือยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้สระผม เพราะว่าเพิ่งกินหมูกระทะเสร็จนะคะ แล้วก็ต้องสอนการบ้านน้องแบมแบมอีกนะคะ ก็เลยจะแบบ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเปิดแอร์ค่ะ ก็คือที่บอกนะคะว่ามีต้องอยากให้ทำกิจวัตรประจำวันนะคะ ก็คือเขาขอนานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำให้นะคะ ก็เลยจะ มาทำให้นะคะ ตอนนี้มันก็จะเซๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีขาตั้งกล้องขาตั้งโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าขาตั้งโทรศัพท์นั้นพังนะคะ มันหลุด ก็เดี๋ยวก็จะเปิดแอร์ก่อนแป๊บนึงนะ คะ ก็บางคนอาจจะคิดว่าเอิญตาเหล่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอิญตาเหล่แต่ความจริงเอิญแล้วไม่ตา <laughs> เอิญไม่ได้ตาเหล่นะก็คือมันแบบยังไงอะ ก็คือมันแบบ นะคะ ก็ มันอันนี้คือมองไปตรงโทรศัพท์ไงมันไม่ได้มองที่กล้อง เข้าใจ ก็ตอนนี้ค่ะ ก็เปิดแอร์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มันก็จะเซๆหน่อยนะคะ แล้วก็ นะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็คือไปอาบน้ำสระผมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหม็นมาก <laughs> เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำสระผม อุ้ยเหมือนฟ้าร้องเลยอะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็จะมาอันนี้คลิปอีกทีนึงนะคะเนาะ ไปละ ก็อย่างแรกที่จะทำนะคะ ที่ก่อนที่จะไปอาบน้ำนะคะ ก็คือเลือกเสื้อผ้านะคะ เพราะว่า ก็คือมันเป็นอันนี้ไงคลิปพิเศษนะคะ ก็เลยต้องเลือกเสื้อผ้าก่อน ถามว่าปกติเลือกไหมไม่เลือก <laughs> นะคะ ก็คือต้องเลือกเสื้อผ้าก่อนนะคะ เสื้อผ้าที่เอิญจะใส่ก็จะเป็นชุดนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะ ก็เสื้อที่เอิญใส่ค่ะ ก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็ เป็นชุดนี้ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ นี่ ตัวมันก็จะใหญ่ๆหน่อย <laughs> นะคะ ก็ อันนี้สามารถสั่งได้ที่ Facebook นี้เลยนะคะเนาะ Facebook หรือ IG ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็สามารถสั่งได้เป็นชุดนอนนะคะ หรือว่าจะใส่ชุดเล่นก็ได้ แต่ความจริงมันก็เป็นชุดนอนแหละ นี่ ขามันก็จะสั้นๆหน่อยแล้วกางเกงมันก็จะยืดๆได้ ก็สามารถสั่งได้ที่ Facebook นี้นะคะ เนาะ ก็ความจริงก็สั่งมา2ตัวนะคะ ซื้อมาแหละ เพราะว่า เพราะว่าน้าขายนะคะ นี่เนาะก็จะมีทั้งเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดที่ตัวใหญ่กว่าตัวเนาะ ก็ไม่รู้นะคะว่าสำหรับคนอื่นมันจะตัวใหญ่ไหมแต่สำหรับเอิญก็ใส่มันก็ตัวใหญ่นะคะ ก็ นี่ก็จะเป็น2ชุดนี้นะคะที่ใส่น่ารักมากๆเลยสีมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ย แล้วก็จะใส่ กางเกงนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้องถือผ้าไปนะคะ แป๊บนึงนะไปอาบน้ำก่อน ก็ตอนนี้นะคะก็คือต้องหวีผมนะคะ ก็หวีเสร็จแล้วนะคะ นี่ มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็เสื้อนะคะ ก็ใส่แล้วนะคะ ก็คือ อยากจะบอกว่าเคยทำ morning routine ไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่รอด ก็คือสรุปก็คือพังนะจ๊ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็คือพ่อไม่อยู่นะคะ วันนี้นะ พ่อไปนอนที่ไหนวะจำไม่ได้ แต่แม่อยู่นะคะ ผมมันก็จะประมาณนี้ ถามว่าทำไมไม่จัดตารางสอน ก็ เพราะว่า ก็ถามว่าทำไมไม่จัดตารางสอนนะคะ เพราะว่าจัดไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะเนาะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็คือ นะ ผมก็คือแบบ เปียก ก็อย่างต่อไปนะคะ ก็คือต้องทาครีมก่อนนะคะ ครีมก็ใช้เป็น3ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวทำคลิปแยกให้ว่าใช้ครีมอะไรบ้าง โอ้ย นี่นะคะ ก็จะเป็น3ตัวนี้นะ เห็นปะ3ตัวนี้ค่ะ ไม่ต้องทำคลิปแยกก็ได้มั้งทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทาครีมแป๊บนึงนะ ก็คือตอนนี้นะคะ ก็มาเป่าผมแล้วนะคะ ก็คือไม่ใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เพราะว่ากลัวผมมันจะเสียนะคะ ตอนนี้แสงก็อาจจะย้อนหน่อยนิดๆนะคะ ก็ เดี๋ยวต้องรอให้ผมเป่าให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ นะคะ ก็มันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเมื่อกี้นะคะเพิ่งทาครีมเสร็จไปค่ะ ก็การบ้านนะคะก็คือทำการบ้านนะคะ ก็คือทำเสร็จตั้งแต่ที่โรงเรียนนะคะ4วิชาเนาะก็ทำเสร็จตั้งแต่ที่โรงเรียนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็อาจจะมีคลิปนี้ลงปุ๊บก็อาจจะมีคลิปแบบ morning routine กิจวัตรประจำวันนะคะ อาจจะลงแทรกซ้อนไปด้วย ก็อาจจะลงต่อๆกันนะคะ หรือเปล่าเนาะก็ตอนนี้นะคะ ก็ขอตัวไปเป่าผมให้แห้งก่อนนะคะ <laughs> เมื่อไหร่มันจะแห้งเนี่ย ตอนนี้นะคะเป่าผมก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ใช้เวลาไปประมาณ1ชั่วโมงได้นะคะ ก็คือ ก็ใกล้จะแห้งแล้ว แต่มันก็ยังไม่แห้งสนิท เนี่ยมันก็จะแดะไปนะคะ เพราะว่า อะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวขอทาครีมแป๊บนึงนะคะ แสงก็จะย้อนๆหน่อยเหมือนผู้ชายปะ โคตรจะเหมือนเลยผมมันก็แดะไปแล้วนะคะ ตอนเช้ามาแต่มันก็ตรงเองแหละ เห็นปะมันก็เดี๋ยวขอทาครีมก่อนนะคะ ครีมก็จะใช้เป็นครีมนี้นะเผื่อบางคนอาจจะสงสัยเพราะว่ามีคนหลายคนทัก ว่าทำไมถึงหน้าขาวสายเหน็บตู้เย็นแล้ว นี่ก็เดี๋ยวทาแป๊บนึงนะคะที่เอิญก็ใช้เป็นครีมตัวนี้นะคะครีมที่ ซื้อแถวบ้านนะคะนี่เป็นครีมตัวนี้นะก็เดี๋ยวขอทาแป๊บนึง ก็ตอนนี้นะคะก็คือเมื่อกี้ก็คือลืมล้างมือนะคะเพราะว่าทาครีมอะไรเพิ่งทาเสร็จนะคะแล้วก็คือมือมันลื่นจ้า ก็เลยลืมทานะคะก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ก็พรุ่งนี้ค่ะก็ต้องไปโรงเรียนนะคะก็คือปกติใช่ปะก็คือถ้าเกิดมันเป็นแบบพวกวันหยุดอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็คือจะ ดูโทรศัพท์ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำค่ะแต่ว่าอันนี้มันก็คือแบบประมาณ1 ทุ่มนะคะตอนที่พี่เอิญถ่ายแรกๆเลยนะคะ1 ทุ่มก็เลยต้องไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาเล่นโทรศัพท์แทนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ตื่นสาย <laughs> เพราะว่าต้องตื่นตี 5นะคะเพราะว่าพี่เอิญขึ้นรถนะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปนะคะว่า Morning Routine หรือว่ากิจวัตรประจำวันของพี่เอิญเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะเนาะ วันเสาร์ วันแบบพวกวันหยุดหรือว่าวันไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวมาทำคลิปแยกให้นะคะแต่ถ้าเกิดไปโรงเรียนก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบ vlog 1วันที่โรงเรียนนะคะเพราะว่ามันเอาโทรศัพท์ไปแล้วครูเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะคะเพราะว่าโดนคือยึดค่ะก็คือตอนวันแรกนะคะครูเขาก็ให้เล่นโทรศัพท์นะคะแต่พอวันที่2ใช่ปะ มันมีเพื่อนที่บอกว่าจะแข่งเล่นเกมนะคะก็มันแล้วมันก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะไปบอกครูครูเขาก็เลยไม่ให้เล่น นะคะก็ ดีปะแล้วอีกแค่ไม่กี่วันค่ะก็วันจะวันเกิดเพื่อนพี่เอิญแล้วนะคะที่แบบ อยู่แยกห้องอยู่นะคะเพราะว่า ตอนแรกก็อยู่ห้องเดียวกันนะคะเนาะอยู่ห้องเดียวกันตั้งแต่ป.1 นะคะ เกิดวันที่10 กรกฎาคมมั้ง ประมาณนั้นนะคะก็เดี๋ยวจะ อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคะวันเกิดเพื่อนเนาะ ก็เดี๋ยว ก็จะทำของขวัญให้เพื่อนนะคะแต่ว่ามันต้องไอคนที่มันเป็นเพื่อนพี่เอิญแล้วมันมาดูคลิปนี้หรือว่ารุ่นน้องพี่อะไรต่างๆอย่าไปบอกนะ เงียบๆ <laughs> โอเคปะ โอเคเนาะ ก็ต่อไปนะคะก็คือต้องไปเข้าห้องค่ะตอนแรกก็กะว่าจะหาอะไรกินแต่พอลืมไปว่าแปรงฟันแล้วก็ตอนแรกกะว่าจะหาอะไรกินนะคะแต่ว่าไปมามาก็ลืมไปว่าแปรงฟันแล้วนะคะปกติก็คือจะหาอะไรกินแล้วก็ไม่แปรงฟันเลย เนาะก็ตอนนี้ก็วันนี้นะคะก็จะ อันนี้นะคะก็เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องก่อนนะคะก็ตอนนี้เข้าห้องมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลากี่ทุ่มวะ 3 ทุ่ม 28ก็ ถ่ายตั้งแต่1 ทุ่มมั้ง1 ทุ่มเท่าไหร่นี้แหละจำไม่ได้ ก็ต้องไปแล้วเพราะว่าต้องไปนอนนะคะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนไปแล้วบ๊ายบาย เนี่ยสำหรับคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่เอิร์นด้วยค่ะบ๊ายบายใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะคะบ๊ายบายไปแล้ว ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าเอิร์นเล่น IG แล้วนะคะเนาะก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ทิ้งไว้ให้ลิงก์ข้างล่างนะคะก็ฝากไว้ติดตามกันด้วยนะคะชื่อเอิร์นอินทชิมนะคะเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เนาะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ให้ข้างล่างด้วยนะคะก็ฝากไว้ติดตามกันด้วยนะคะ เนาะไปแล้วบ๊ายบาย